สวัสดีค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่อยากได้รถกระบะเป็นรถ smart cab ตัวเตี้ยนะคะ เอาไว้ใช้งานนะคะ ไว้พาครอบครัวไปทำธุระที่ต่างจังหวัดหรือว่าพา พาไปเที่ยวนะคะแอดมินจะมารีวิวรถคันนี้เลยนะคะ เป็นเจ้าตัวคันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo นะคะ เป็นรถตัวเตี้ยนะคะ สีขาวสวยๆแบบนี้เลย รถปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ราคาก็ถูกๆนะคะ งวดถูกๆเลย มาดูกันเลยนะคะ รถ โฉมปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็ด้านหน้าของเขานะคะ เป็นกระจังหน้าหมูป่านะคะ เป็นสีโครเมียมล้อมรอบแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมาก ในส่วนของไฟตาคู่หน้าของเขานะคะ ก็เป็นหลอดไฟฮาโลเจนมาพร้อมกับไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะคะ ที่ครอบไฟของเขายังใสแจ๋วเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคามากเลย ถ้าลูกค้าได้รับรถคันนี้ไปนะคะ รถคันนี้เครื่องเดิมๆนะคะ รถเดิมๆจากโรงงานเลย ลูกค้าล้อแม็กก็เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ มาดูได้เลยนะคะล้อแม็กของเขานะคะนี่เป็นแม็กกระทะจากศูนย์เลยนะคะ ในส่วนของยางนะคะ ก็ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลย หรือว่ายางคันไหนปีต่ำหรือว่าสึกล้อนะคะ ทางร้านเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ครบทั้งสี่เส้นเลย ด้านข้างตัวรถนะคะ ก็จะตกแต่งด้วยสติกเกอร์เป็น Hilux นะคะ เป็นสีโครเมียม กระจกมองข้างของเขาเป็นสีดำตัดกับสีของตัวรถนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงปลายกระจก กันสาดนะคะ ก็มีมาให้ครบทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะคะ เป็นกันสาดแท้ของรีโวเลยนะคะ ลูกค้าเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีของตัวรถ ที่จะเปิดปิดประตูก็เป็นสีดำนะคะ ไม่มีที่ครอบกันรอยมาให้ ก็เปิดปิดง่ายสะดวกสบายนะคะ สนิทแน่นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็สามารถเปิดแคปได้ด้วยนะคะ มาดูต่อด้านหลังตัวรถนะคะ ฝาถังน้ำมันก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ลูกค้า นี่ด้านหลังตัวรถนะคะ ก็เดิมๆนะคะ แม็กไลเนอร์ยังสวยงามเลย ลูกค้าก็มีอาจมีรอยขีดข่วนบ้างนะคะ ตามอายุการใช้งานเนาะแล้วก็ในส่วนของไฟนะคะ ไฟท้ายของเขาเป็นหลอดไฟฮาโลเจนนะคะ ก็ออกปกติครบทุกดวงนะคะ ไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกไม่มีขาดนะคะ แล้วก็ ตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบนตรงที่จะเปิดปิดฝาท้ายนะคะ ที่จะเปิดปิดฝาท้ายก็มีน้ำหนักค่อนข้างเบานะคะ เปิดปิดง่ายสะดวกสบายนะคะ ที่จะเปิดปิดของเขาเป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะมีตัวหนังสือนะคะ เป็นอ่าบอกรถรุ่นยี่ห้อนะคะ นี่เป็น Toyota Hilux Revo นะคะ ลูกค้าแบบนี้เลย กันชนหลังไม่มีมาให้นะคะ รถคันนี้เดิมๆเลยนะคะ นี่นะคะ ภายในตัวรถนะคะ สะอาดสะอาดมากเลยนะคะ ไม่แพ้กันกับรถมือหนึ่งเลยนะคะ บางจุดก็ยังอ่าซีลพลาสติกอยู่เลยนะคะ ลูกค้าเบาะของเขาก็เป็นเบาะหุ้มผ้าสีดำนะคะ แต่งด้วยตะเข็บด้ายสีเทาแบบนี้เลย ตรงกลางก็จะตกแต่งลวดลายแบบนี้นะคะ ก็มีขนาดใหญ่นะคะ นั่งได้สะดวกสบายแล้วก็นิ่มมากนะคะ ลูกค้าด้านบนตรงที่พักศีรษะก็สามารถถอดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ด้วยนะคะ ลูกค้าที่ปรับเบาะของเขาก็เป็นแบบธรรมดานะคะ ก็สามารถปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงคอนโซลด้านหน้านะคะ คอนโซลด้านหน้าก็สะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ สามารถวางของตกแต่งได้เลยนะคะ ลูกค้าลูกค้าอยากวางอะไรสามารถ วางของตกแต่งหน้ารถได้เลย ส่วนคอนโซลฝั่งคนนั่งนะคะ ก็จะมีแอร์แบ็กมาให้หนึ่งตัวอยู่มุมตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีที่เก็บของนะคะ มีที่เก็บของทั้งหมดสองที่นะคะ ด้านบนตรงนี้แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเก็บเอกสารสำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือรถหรือว่าเอกสารต่างๆนะคะ สามารถเก็บใส่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็จะมีที่วางแก้วด้วยนะคะ ลูกค้าอยู่มุมตรงนี้นะคะนี่ ใช้งานสะดวกสบายมากนะคะเจ้าตัวคันนี้ในส่วนของอ่าคอนโซลตรงกลางนะคะ ก็จะมีช่องแอร์ซ้ายขวามาให้พร้อมกับนาฬิกาบอกเวลาและที่เปิดปิดไฟฉุกเฉินนะคะ นาฬิกาสามารถปรับเปลี่ยนเวลาได้เองด้วยนะคะ มาดูต่อตรงเครื่องเล่นเสียงนะคะ สามารถเชื่อมต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ยู เอส บี ได้เลยนะคะ รวมไปถึง Apple CarPlay นะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อได้นะคะ ลูกค้ามี จี พี เอส นำทางด้วยนะคะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้มีอ่าช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้หนึ่งช่องแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสะดวกสบายมาก ในส่วนของระบบแอร์เป็นแบบแมนนวลนะคะ ก็จะมีที่ปรับทิศทางของแอร์ที่ปรับความแรงของพัดลม แล้วก็ที่ปรับอุณหภูมิ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีปุ่มไล่ฝ้ามาให้ด้วยนะคะ ด้านล่างลงมาก็จะมีช่องเสียบ power outlet มีมาให้ทั้งหมดสองช่องเลยนะคะ สามารถเสียบโดยที่ลูกค้าไม่ต้องแย่งกันเสียบนะคะ ด้านบนหัวเกียร์ตรงนี้ก็จะมีที่วางโทรศัพท์นะคะ หรือว่าวางอ่ะวางเงินเหรียญวางธนบัตรได้นะคะ อยู่ตรงด้านบนตรงนี้นะคะ เกียร์ของเขาก็เป็นเกียร์อ่าหกสปีดนะคะ เกียร์ถอยจะอยู่ด้านบนซ้ายสุดแบบนี้เลยนะคะมาพร้อมกับ เบรกมือแบบธรรมดานะคะ ด้านข้างเบรกมือก็จะมีที่วางแก้วนะคะ มีมาให้หนึ่งช่อง ในส่วนของที่พักแขนนะคะ ระหว่างคนขับก็จะมีที่เก็บสัมภาระเล็กๆน้อยๆนะคะ สามารถเก็บใส่ตรงนี้ได้เลยลูกค้า พวงมาลัยของเขานะคะ ก็เป็นพวงมาลัยธรรมดาสามก้าน แล้วก็มีแอร์แบ็กมาให้หนึ่งตัวนะคะ พร้อมกับสัญลักษณ์โตโยต้าเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะ เข็มไมล์เจ้าตัวคันนี้ก็ไมล์น้อยมากเลย ลูกค้ารถปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ เข็มไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่ากิโลนะคะ ไมล์น้อยมาก ในส่วนของการแสดงผลบนหน้าจอนะคะ ก็จะขึ้นตามปกติเลยนะคะ ถ้าเครื่องยนต์มีปัญหานะคะ ก็จะแจ้งเตือนบนหน้าจอนะคะ ยังไงก็ฝากไปด้วยนะคะ เจ้าตัวคันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ มาพร้อมกับเข็มไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่ากิโลนะคะ ไมล์น้อยมาก ราคาของเขานะคะอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ค่างวดก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน บาทนะคะ ลูกค้ายังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เจ้าตัวคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากได้รถนะคะ ก็ทักแชทเข้ามาสอบถามได้นะคะ ทางร้านเราก็มีแอดมิน มีเซลล์คอยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ